สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าแนะนำชื่อนิดนึงครับ
ชื่อหนุ่มครับผม
อ่าพี่หนุ่มนะครับ
เป็นเป็นเขยกระนวน <laughs> ปกติ
เป็นเขย ปกติคนนี้ไหนครับ
ปกติเป็นคนสมุทรสาครครับ
อ๋ออยู่สมุทรสาครแล้วมาเป็นเขยที่นี่
ไม่เคยได้จับรถไถเลย
ไม่เคยจับรถไถเลย แล้วดูผมจากที่ไหนครับเนี่ยถึงได้สั่งซื้อ
ก็ดูจากในเพจครับ
อ่าติดตามมาทางเพจนะครับ
ครับผมแฟนแฟนอยากได้
แล้วก็ เห็นแฟนบอกว่า แฟนบอกว่ามีคนใช้ที่ไหน
อยู่บ้านหนองโนครับใกล้ๆเลย
บ้านหนองโนนะครับ อันนี้อำเภอกระนวนเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่บ้าน
อยู่บ้านนาล้อครับ
บ้านนาเลาะ
ตำบลหนองโนครับผม
ตำบลหนองโนนะครับ แล้วก็อำเภอกระนวนนะครับ จังหวัดขอนแก่นเนาะครับผมก็แฟนพี่หนุ่มเห็นที่เขามาใช้ที่บ้าน
ใช่ครับ บ้านหนองโนครับผม
บ้านหนองโนนะครับ
ใกล้ๆกัน
ก็เห็นเขาใช้แล้วก็ให้พี่หนุ่มศึกษาข้อมูลนะครับ จากเพจรถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับ ก็ทำการสั่งซื้อวันนี้ผมมีโอกาสได้มาส่งเองครับ ก็อยากไปส่งลูกค้าทุก ๆ ท่านนะครับ อันนี้ให้พี่หนุ่มยืนยันกับลูกค้าให้ผมหน่อยว่าสั่งซื้อรถผมแล้วได้รถหรือไม่
ได้รถจริงๆครับผม
อ่าได้รถจริงๆนะครับ อันนี้ลูกค้าจากกระนวนนะครับ
ครับผม
ก็ยืนยันให้แล้วนะครับ ว่าสั่งซื้อก็ไม่มี เพจนี้เบอร์โทรตามเพจนะครับ อย่าไปโทรไปเบอร์อื่นนะครับ ก็ส่งให้รถให้แน่นอนครับ ลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลมากนะครับ ผมก็อยากไปส่งทุกท่านนะครับ อยู่ในภาคอีสานนะครับ เราวิ่งได้เราวิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าทางไกลก็ขออนุญาตส่งกล่องเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ อ่าเห็นแฟนพี่หนุ่มบอกว่ามีคนใช้ก่อนหน้านี้แล้ว เห็นเขาใช้แล้วก็เลย
ใช่ครับ
อันนี้เราทำไร่มันเยอะเหรอครับ
ไร่มันก็เยอะอยู่ครับ
ครับ จากสมุทรสาครครับมาเป็นเขยที่ขอนแก่น
ประมาณ
จากทะเลเนาะจากอ่า
<laughs> ครับจากทะเลครับ
จากทะเลเรามาสู่การทำไร่มันนะครับ ก็ต้องสู้ชีวิตกับภาคอีสานนิดนึง
<laughs> ครับ
รู้สึกลำบากหรือสบายใจไหมอยู่ทางอีสาน
ก็ อยู่ได้ครับ อยู่มาสามปีกว่าแล้ว
อ๋ออยู่ได้เนาะเพราะว่าเรามีไร่มันเราก็ทำเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ
ครับผม
มันก็จะใช้ชีวิตคนละอย่างกับนาเกลือ
ครับกับโรงงานครับดู
สมุทรสาคร อ่าโรงงานทางโน้นโรงงานกับนาเกลือกับทะเลนะครับ
ครับทางโน้นโรงงานเยอะครับ
ที่กลับมาอยู่อีสานก็อีกบทบาทหนึ่งของชีวิตเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ อยู่ทางอีสานนะครับ ก็ อยาก ได้รถไถมินินะครับ ก็ติดต่อทางเพจนะครับ ก็พี่หนุ่มเขาก็ยืนยันให้แล้วนะครับ ว่าเราส่งจริงนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสก็มาส่งจริง ๆ ครับผม ก็ขอบคุณพี่หนุ่มนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ